หลังจากนี้ก็มันก็เป็นชีวิตจริงแล้วเนาะหนูอยากให้พี่วิน ลองคิดดูดีๆอีกทีหนึ่ง อืม ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าถามหนูคือ หนูอยากไปต่อกับพี่วินนะ
พี่ก็รู้สึกดีกับหนู ได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน7 วันอ่ะ หนูก็ยิ่งทำให้พี่รู้สึกว่าเออหนูแบบ ดูแลพี่ดีมาก แต่ ผมคิดว่าความรักมันจะไปข้างหน้าได้เนี่ยมันต้องอาศัยความเชื่อใจมาก่อนครับ
ไม่ได้เสียใจค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเราก็ปล่อยเขาไป ก็ต้องขอบคุณนะ ที่แบบเขา ไม่ชอบเรา แล้วเราดูน่าสงสารขนาดนี้
พี่อยากเห็นรอยยิ้มของเราอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็พี่ไม่อยากเลิกคบกับเราเว้ยจริงๆวันหนึ่งถ้าเราไม่โอเคเราก็ต้องเลิกกันเป็นคนอื่นไปแต่อยากเห็นรอยยิ้มอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ขอบคุณที่มีความรู้สึกดีให้กันแล้วก็คือที่มีความรู้สึกดีให้กันแล้วก็พูดกันออกมาแบบเนี้ยคือมันก็ดีใจแล้วอะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกันนะคะ
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two
ประทับใจประโยคที่พี่บอกว่าอยากเห็นรอยยิ้ม ของเราตลอดไปอะไรเงี้ย เออคือคำนี้มันแบบ <laughs> มันทำให้เรารู้สึกดีมากว่าแบบ เออมันมีคนอยากเห็นรอยยิ้มของเราอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบคนอยากเห็นเรามีความสุขอะ เราก็รู้สึกว่าเออเขารักเรานะ อยากมีเราในชีวิตไปตลอดอะไรเงี้ย
ทำใจไว้นิดมากแต่ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะรับผมก็ดูสายตาน้องเขาผมก็แกล้งแหละเพราะว่าแบบแกล้งแกล้งแหละน้องเขาน่ารักน่าแกล้งผมตั้งใจจะเลือกอยู่แล้ว